สวัสดีครับทุกท่านครับผมกลับมาพบกันนะครับกับเลขเด็ดกระแสดังนะครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับในงวดนี้ครับ1กุมภาพันธ์2559นะครับเดี๋ยวไปดูผลกันก่อนนะครับงวดนี้ออกอะไรนะครับผมสำหรับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์2559นะครับผมรางวัลที่1นะครับ927800นะครับผมโอ้โหออกเลขมาอย่างสวยงามนะครับ สวยงามแบบนี้เป็นยังไงกันบ้างครับโอ้หงายเงิบกันเลยนะครับผม โอ้โหถูกกันน้อยมากนะครับสำหรับเลขตัวนี้นะครับผม ในเลขหน้า3ตัวนะครับก็มี625นะครับมี999นะครับผมเลขท้าย3ตัวนะครับมี054 076นะครับแล้วก็รางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับออก09นะครับผม ในงวดนี้นะครับโอ้โห มันนะครับออกเลขแปลกๆนะครับผม นะครับ เป็นไปได้นะครับ ลองมาดูกันหน่อยนะครับว่าข้อมูลหวยสัญจรนะครับที่เขาพูดถึงว่า เวลาจะออกหวยสัญจรนะครับมันออกเลขแปลกๆนะครับผม นะครับมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งหวยสัญจรในงวดนี้นะครับที่เพิ่งออกไปนะครับผมก็ออกที่จังหวัดสงขลานะครับผม นี่ครับเขาพยายามที่จะรวบรวมข้อมูลนะครับเพื่อที่จะดูว่าการออกหวยสัญจรในแต่ละที่นะครับมันมีสถิติการออกเป็นยังไงบ้างนะครับผมซึ่งเขาได้สรุปกันมานะครับว่าหวยสัญจรนะครับมักมีเลขเด่นคือเลข1เลข8เลข9แล้วก็เลข3นะครับ มักจะมีเลขพวกนี้แหละนะฮะ4ตัวนี้นะครับถ้าเป็นงวดนี้นะครับออกไป800นะครับก็คือท้าย3ตัวรางวัลที่1นะครับผมแล้วก็09นะครับของรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับมีนะครับผมเป็นไปตามที่เขาแบบ ตั้งข้อสังเกตไว้จริงๆนะครับผม นะครับมันเป็นไปได้นะครับผม นอกจากนั้นแล้วยังมีนะครับผม ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับจังหวัดสงขลานะครับจังหวัดสงขลาก็จะมีรหัสนะครับตาม ISO นะครับก็จะแบ่งเป็นรหัสการปกครองนะครับแต่ละจังหวัดจะมีตัวเลขที่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับสงขลานะครับจะมีตัวเลขคือ TH-90 นะครับ ตัว 90 เนี่ยก็คือ2หลักแรกของรหัสไปรษณีย์นะครับผม นะครับ ก็จังหวัดของท่านนะครับก็ดูตามสองหลักด้านหน้าของรหัสไปรษณีย์ได้เลยนะครับแต่สำหรับสงขลานะครับคือ90นะครับผม คือ90นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวออกอะไรครับ ออก9ออก09นะครับไม่ใช่ออก90นะครับออก09นะครับผมแล้วก็นี่ครับรหัสไปรษณีย์ ชุดเต็มนะครับของจังหวัดสงขลานะครับ90000นะครับ มองได้เป็นทั้ง09แล้วก็ลงท้ายด้วย00นะครับผมโอ้โหมันอยู่ใกล้ๆตัวนี่เองนะครับผมก่อนหวยออกคิดไม่ได้นะครับแต่หวยออกคิดได้นะครับโอ้โหลองไปดูกันนะครับผมยังมีต่อนะครับ สถิติหวยสัญจรนะครับเขาตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนี้นะครับผมว่า ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์ 59 ที่จะออกที่สงขลานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตัวเลขที่มันออกนะครับมันมีตัวเลขที่มันตรงกันนะครับทั้งบนแล้วก็ล่างบนแล้วก็ล่างบนแล้วก็ล่างอย่างนี้เลยนะครับผม ซึ่งในงวดนี้นะครับ เขาให้ข้อสังเกตมาว่าในงวดนี้นะครับไม่บนก็ล่างนะครับมี8 9นะครับมี8หรือมี9นะครับ ซึ่งเป็นไงครับ บนนะครับ8อยู่หลักร้อยนะครับล่าง ก็อยู่หลักหน่วยนะครับ09นะครับผมโอ้โหข้อสังเกตหลายข้อนี้เป็นจริงนะครับการสำหรับการออกหวยสัญจรนะครับผมที่เขาบอกว่ามันออกชอบออกตัวเลขแปลกๆนะครับผม มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ยังมีเรื่องที่แปลกอีกนะครับก็คือในเรื่องของการ ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในครั้งนี้นะครับโอ้โหมีการหมุนนะครับหมุนลูกบอลหมายเลขนะครับผม น่าจะเป็นลูกบอลหมายเลขที่เป็นพลาสติกนะครับผมหมุนยังไงก็ไม่ทราบนะครับหมุนจนกระทั่งแตกไป3รอบนะครับผมโอ้โห นะครับ คนที่หมุนนะครับน่าจะแรงดีเหมือนกันนะครับถึงกับหมุนลูกบอลหมายเลขนะครับแตกไปถึง3ครั้งนะครับผมก็เลยมีคนตั้งข้อสังเกตอีกเหมือนกันนะครับว่า ลูกบอลออกสลากแตก3รอบตลกนะมีงี้ด้วยโอ้โหไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับผมอ๋อลงท้ายด้วยล็อกคักคักนะครับผมล็อกคักคักนะครับก็เป็นการตั้งข้อสังเกตขึ้นมานะครับผม จริงไม่จริงยังไงก็ไม่ทราบนะครับผมโอ้โหแต่มันเป็นไปได้นะครับแตกถึง3รอบนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดู ตัวเลขนะครับที่ ถูกกันบ้างนะครับว่าอาจารย์ไหนสำนักไหนนะครับที่ในงวดนี้นะครับ ตัวเลขเข้ากันนะครับผม เริ่มจากเลขดับกันก่อนนะครับผม ในเลขดับนะครับของโกสัมพีนะครับผมให้ดับ10หน่วยบนมาเป็น2นะครับ ซึ่ง2นะครับไม่มีนะครับในหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับบนนะครับ00นะครับ เพราะฉะนั้นถูกไปนะครับโกสัมพีนี่ไม่เคยพลาดเลยนะครับหลายงวดมาแล้วนะครับผมสถิติดีมากๆนะครับ น่าจับตามองมากๆนะครับผมอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตาเช่นเดียวกันนะครับคือผังเลขนะครับ ผังเลขให้เลขดับมาตรงกันกับโกสัมพีนะครับคือดับบนเป็น2นะครับ ในงวดนี้ไม่มี2นะครับถูกไปเหมือนกันนะครับทั้งผังเลขแล้วก็โกสัมพีนะครับ ให้ทุกท่านจับตาดูดีๆนะครับผมแม่นมากๆนะครับผมในงวดต่อไปจะดับอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ในส่วนของเลขดับต่อมานะครับทั้งดับพิกุลทองนะครับดับบน7ไม่มีนะครับผม ดับล่าง1ก็ไม่มีนะครับ ดับล่างนางฟ้านะครับ8ไม่โผล่นะครับ ดับล่างฝั่งลาวนะครับ1ก็ไม่โผล่เหมือนกันนะครับผมลองมาดูเลขดับชุดเด็ดกันอีกนะครับผมในเลขดับชุดเด็ดนะครับดับบน6นะครับ6ไม่ปรากฏนะครับใน110หน่วยนะครับผมส่วนดับล่างนะครับ09โอ้โหมาเต็มตาเลยนะครับ พลาดนะครับผมสำหรับเลขดับชุดเด็ดในงวดนี้นะครับ มี9นะครับในหลักหน่วยของเลขล่างนะครับหรือว่ารางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับผมก็เป็นในส่วนของเลขดับไปนะครับผม คราวนี้นะครับผมโอ้โหมาดูอาจารย์ที่เข้ากันบ้างนะครับ คุณชายกทมนะครับผมขอเริ่มต้นที่คุณชายกทมก่อนแล้วกันนะครับคุณชายกทมนะครับให้ชุดล่างมาคือ09นะครับ เข้าไปตรงๆเน้นๆนะครับผม นะครับกลับมาแล้วนะครับคุณชายกทมในงวดนี้นะครับผม ส่วนบนไม่เข้านะครับสำหรับคุณชายกทมนะครับผม ต่อมานะครับ Formula by Benjamin นะครับ สำหรับอาจารย์นี้นะครับผมห่างหายจากการถูกมา 2-3 งวดเหมือนกันนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเขากลับมาแล้วนะครับโอ้โห เป็นตัวที่ตัดจากแต้มนะครับผมให้มาทั้งหมดมี1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมด14ชุดนะครับผมก็มีหนึ่งในนั้นก็มี00อยู่ด้วยนะครับโอ้โห นะครับใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ งวดต่อไปจะเป็นยังไงนะครับต้องลองติดตามดูนะครับสำหรับ Formula by Benjamin นะครับผม สำหรับอาจารย์ต่อมานะครับผมเป็นแมวมองบนนะครับสังเกตดูนะครับว่า ให้3ตัวตรงนะครับที่แม่นนะครับมาหลายงวดแล้วนะครับผม นะครับ จนล่วงเลยมาถึงงวดนี้นะครับ มี00ติดอยู่ด้วยนะครับโอ้โห เข้าอีกแล้วนะครับ ก็จะมีพลาดอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าเข้า 3ตัวตรงๆนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ3ตัวตรงไม่เข้านะครับเป็น200 300ไปไม่มี800นะครับถ้ามี800นี่โอ้โห อะไรจะเกิดขึ้นนะครับน่าสนใจนะครับสำหรับแมวมองบนนะครับลองติดตามดูนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นหนึ่งในชุด เลขขายดีของแม่จำเนียนนะครับแต่ไม่ใช่10เลขเหล่านี้นะครับผม10เลขเหล่านี้ไม่เข้ากันสักเลขเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเลขของคุณปอทฤษฎีนะครับเลขของหลวงพ่อจรัญนะครับเลขดังๆต่างๆไม่เข้ากันนะครับใน10เลขขายดีนะครับ โอ้โหไม่เข้าเลยนะครับผมส่วนที่เข้านะครับผม จะมาเข้าที่อาจารย์กอนะครับ โอ้โหให้ระวังเลขเบิ้ลที่เป็น00นะครับ5588นะครับผมซึ่ง00ก็เข้าไปนะครับสำหรับอาจารย์กอนะครับถ้าใครสังเกตดูก็จะนะครับมางวดเว้นงวดประมาณนั้นนะครับสำหรับอาจารย์กอนะครับผม สำหรับในงวดหน้านะครับผม10เลขขายดีแม่จำเนียนนะครับแจกวันที่14กุมภาพันธ์2559นะครับตรงกับวันแห่งความรักนะครับผม โอเคนะครับ มาอีกอาจารย์หนึ่งนะครับผม ชื่อว่าอวาอิเนะนะครับแปลว่าอะไรผมไม่ทราบนะครับผม <laughs> ไม่สันทัดภาษาญี่ปุ่นนะครับผมแต่ ถ้าดูถึงผลงานนะครับของอวาอิเนะนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมลองสังเกตดูนะครับตั้งแต่งวดของวันที่16พฤศจิกายนนะครับผม เป็น03นะครับไอตัวนี้เข้าเป็นโต๊ดไปนะครับ78นะครับ87ก็เข้าโต๊ดไปอีกนะครับผมในงวดต่อมานะครับ08นะครับ เข้าตรงๆนะครับในงวดต่อมาครับ02เข้าตรงนะครับ50เข้าตรงและในงวดนี้นะครับผม09นะครับ ซึ่งเป็นเลขท้าย2ตัวทั้งหมดนะครับเป็นเลขท้าย2ตัวทั้งหมดนะครับ งวดนี้นะครับ09นะครับเข้าไปตรงๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมี00ด้วยครับ00มาโผล่ขึ้นที่บนนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาครับงวดหน้าจับตาดูนะครับอวาอิเนะนะครับผม ต้องบอกว่าผลงานไม่ธรรมดานะครับผม มาดูที่หวยไทยรัฐกันบ้างนะครับหวยไทยรัฐนะครับผมในงวดนี้นะครับกลับมาอีกแล้วนะครับลองมาดูว่าเข้าตัวไหนกันบ้างนะครับ ก็800นะครับ เข้าบนนะครับ อยู่ข้างๆกันนี่แหละนะครับผม800นะครับ นอกจาก800แล้วนะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวออกอะไรครับ09นะครับ09ก็ยังมีอีกนะครับเพราะฉะนั้น เล่นตามแถวกันแบบนี้ครับ งวดนี้กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเลขเด็ดไทยรัฐนะครับผมยอดเยี่ยมมากๆนะครับผม คราวนี้นะครับผมว่ากันด้วยเรื่องหวยของน้องชายกันบ้างนะครับผม ก็เป็น เลขเด็ดนะครับที่มาจากโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ก็มีผู้แบ่งปันมานะครับผมว่าน้องชายนะครับให้เลขออกมานะครับซึ่งในงวดนี้นะครับเป็นงวดที่7นะครับเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับให้มาตัวเดียวครับเน้นๆ00นะครับไม่ต้องพูดมากนะครับถูกไปเต็มๆนะครับผมโอ้โหเป็นงวดสุดท้ายแล้วด้วยนะครับน่าเสียดายมากๆนะครับผมถ้าใครตามนะครับก็ คงจะมีเฮกันไปนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับผมก็เป็นในเรื่องของหวยของน้องชายนะครับ ตัวต่อมานะครับผมก็คือพอนครนายกนะครับ พอนครนายกในงวดนี้นะครับผม ในรางวัลบนไม่เข้านะครับแต่มาเข้าที่ล่างนะครับ ในล่างสังเกตดูนะครับจากชุดที่ให้มานะครับเด่น9นะครับผมจะเด่นที่สุดนะครับ นะครับ ก็มีเป็น90นะครับแต่ออก09นะครับออกเป็นโต๊ดไปนะครับผม พอนครนายกนะครับเลขเด่นนะครับแม่นนะครับเข้าทุกงวดเลยนะครับ เดี๋ยวในงวดหน้านะครับเรามาตามต่อกันนะครับผมว่าเลขเด่นของพอนครนายกในงวดหน้าจะมีอะไรบ้างนะครับผมน่าสนใจนะครับผม มาดูกันต่อนะครับผมสำหรับบ้านเศรษฐีนะครับบ้านเศรษฐีให้10หน่วยล่างตรงๆนะครับผม โอ้ให้มากี่ชุดนะครับ ประมาณ50ชุดได้มั้งครับโอ้โห มีไหมครับ มีเข้านะครับ09นะครับแต่พอตัดออกมาเป็นชุดเอื้ออาทรนะครับ09หายไปนะครับเหลือแต่90นะครับสรุปก็คือ ในชุดเอื้ออาทรนะครับไม่เข้านะครับแต่ในชุด50ชุดนะครับของเขาเข้านะครับ ถ้าซื้อนะครับก็โอ้โห โอกาสที่จะได้กำไรมันน้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าอยากจะให้ตัดให้มันแม่นๆขึ้นกว่านี้นะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจนะครับในชุด50ชุดนี้นะครับผม สำหรับบ้านเศรษฐีนะครับ โอเคนะครับผมก็เป็นสรุปนะครับผม สำนักไหนอาจารย์ไหนนะครับที่เข้ากันบ้างนะครับในงวดของวันที่1กุมภาพันธ์2559นะครับก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับยังมีมากกว่านี้อีกนะครับผมแต่เราจะทยอยออกมานำเสนอให้กับทุกท่านเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ แน่นอนนะครับข้อมูลในงวดต่อไปนะครับเดี๋ยวจะทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ลองติดตามกันดูได้นะครับผมอย่างในงวดนี้นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับผมกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่ไม่ถูกนะครับผมก็มาสู้กันใหม่นะครับผมเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับกับข้อมูลหวยนะครับในคลิปหน้านะครับผม แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ